เพื่อนร่วมงาน เกี่ยงงานทำอย่างไรดี มันเกี่ยงงานก็ทำเองเลยไม่ต้องให้มันทำ มันเกี่ยงดีนะก็ทำซะเองเลยอย่างน้อยผลงานจะตกกับใครล่ะก็ต้องตกกับเราถูกต้องป่ะคนไหนทำคนนั้นได้ไง เวลามันเกี่ยงอ่ะ บอกให้มันเกี่ยงรับเงินเดือนด้วยสิเราจะได้รับแทนมันนะนะเพราะเราเป็นคนทำงานแทนมันแล้วถูกต้องไหม เออทำเลยไม่ต้องกังวลมันเกี่ยงงานใช่ไหมเราเป็นคนรับเองอีกหน่อยเขาจะเรียกใช้แต่เราอย่าไปเหนื่อยนะ เวลาใครเรียกใช้เราบ่อยๆแสดงว่าเขาต้องเห็นฝีมือเราบ่อยครั้งแสดงว่าเขาต้องไว้ใจเราได้ถูกต้องป่ะและอีกหน่อยหนึ่งเราจะมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองไปสู่จุดสูงสุดได้ไหม ย่อมได้เราจำไว้คนสำเร็จได้เพราะมีคนเห็น ไม่มีใครเห็นสำเร็จไม่ได้นะเกี่ยงงานอีกหน่อยเขาก็ไม่เรียกเพราะไอ้นี่เกี่ยงเยอะจะเรียกใช่ไหมคนอะไรชอบรับผิดชอบต่องานแต่เราต้องดูบางทีมันอาจจะอะไรเขาอาจจะเรียกเราใช้บ่อยจนเกิดความเหนื่อยจนเกิดความอึดอัดเราต้องรับสภาพให้ได้เพราะอะไรอย่างน้อยที่สุดเขาเห็นการทำงานเราแน่นอนเขาเห็นความสามารถเราแน่นอนถ้าเราเป็นคนมีความสามารถจริงเขาเรียกเราใช้งานแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากความสามารถนี้แน่นอนเพราะอะไรก็เพราะเขาเห็นความสามารถ คนทำงาน จึงต้องมีโอกาสในการผิดพลาดถูกต้องป่ะคนไม่ทำงานไม่มีความผิดพลาดเพราะมันไม่ทำมันจะผิดอะไรอ่ะดังนั้นคนทำงานย่อมมีความผิดพลาดเป็นธรรมดาเขาเรียกเราใช้งานบ่อยๆเราโดนด่าบ่อยๆจำไว้ถ้าเราแก้ไขตัวเองจนสมบูรณ์บริบูรณ์ได้วันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จได้ คำถามคือทำไมทุกวันนี้อาจารย์ถึงประสบความสำเร็จเพราะอาจารย์เคยผิดพลาด แล้วเมื่อวันหนึ่งอาจารย์ผิดพลาดอาจารย์ก็กลับมาแก้ไขตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม อาจารย์เอาความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียนแล้วไม่หวนกลับไปทำให้เกิดความผิดพลาดแบบนั้นอีกเริ่มต้นในการกระทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอสุจริตจนเดินมาสู่ความสำเร็จในวันนี้ได้เพราะอะไรเพราะเราแก้ไขความผิดพลาดที่เคยทำมาแล้วปัจจุบันยังมีความผิดพลาดอยู่ไหมก็ยังมีความผิดพลาดอยู่บ้างเพราะเกิดเป็นคนทำงานย่อมมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเสมอแต่ให้เราทำอะไรแก้ไขในความผิดพลาดนั้นต่อไปเรื่อยๆแก้ไขแก้ไขผิดก็แก้ผิดก็แก้ผิดก็แก้แค่นั้นเองแล้วเราก็จะดีขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งที่มีการแก้ไขแล้วเรื่องที่เราเคยผิดแล้วมันจะกลับมาผิดอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วเพราะอะไรเราจะระมัดระวังและเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราแก้ไขนั้นแล้วจะไม่มีโอกาสผิดพลาดอีกต่อไปเพราะเราสำรวมระวังในปัจจุบันเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นใครเกี่ยงงานปล่อยมันเกี่ยงไกลเราจะเอางานนั้นมาทำและพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ยิ่งขึ้นไป